สวัสดีค่ะกระบ่าวกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้มาที่นี่ที่เดิมนะคะ ไม่มาไม่ได้หัวใจเรียกร้อง คืออย่างนี้เอ่อเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะ ก็มายกกระชับหน้านะคะ ด้วยเครื่องมือใช่ไหมแล้วก็บอกแล้วว่ามันเป๊ะมันปังมันขึ้นไป และวันนี้นะคะกระบ่าวก็จะมาทำตัว Premium Treatment นะคะที่ อี วี ดี Luxury Clinic ที่นี่ เพราะอะไรถึงมาทำก็เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนึ่งเรื่องของวัย เรื่องของวัยเนี่ยที่มันพอการเวลาผ่านไปนะคะ วัยมันทำร้ายเราค่ะ คอลลาเจนที่มันเคยแบบมีใช่ไหมมันก็มันก็ลดน้อยลงอ่ะ มันก็สร้างน้อยลง ฉะนั้นแล้วเราก็เลยเลือกที่จะมาทำทรีทเมนต์ช่วยในการยกกระชับลิฟต์หน้าที่มันดูหย่อนคล้อยเนี่ยให้มันดีขึ้นยกขึ้น เราจะมาทั้งทีก็ต้องทำทรีทเมนต์ให้มันครบเลย ครบเครื่องเรื่องความสวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันจะช่วยในการยกกระชับหน้าขึ้น หรือทำให้หน้านี่มันใสสะอาด มีเลือดฝาดมากขึ้น จะถามว่าจะลดวัยได้ไหม เดี๋ยวมาดูกัน เพราะดิฉันเชื่อว่าฉันจะสวยขึ้นแน่นอนด้วยทรีทเมนต์ตัวนี้ค่ะ
Hydro Vitamin ดูดสิ่งสกปรก สิวเซียนพร้อมผลักวิตามินและอาหารผิว ลงสู่ผิวหน้าค่ะ ตัวนี้ก็จะนำเข้าจาก Korean นะคะ อี วี ดี Luxury Secret Clean Korean ก็จะผลักตัวยาและวิตามินลงผิวเพื่อให้สามารถซึมลงสู่ผิวได้ลึกถึงชั้นหนังที่คลื่นต่างกันพร้อมการบำบัดผิวด้วยแสงสีฟ้า ช่วยยับยั้งการเกิดสิว และป้องกันการติดเชื้อใหม่ค่ะ Facial Lifting Treatment การปรับรูปหน้าให้เรียวสวย V-shape กระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังเกิดการยกตัวและกระชับขึ้น ดูนะคะริ้วรอยต่างๆ ก็จะหายไปนี่ค่ะ Oxygen Infusion Treatment ออกซิเจนบำบัดจะทำให้เม็ดเลือดแดงมีสุขภาพดีขึ้นหน้านี่สวยเด้งเลยนะจ๊ะ Placenta Reju Mask นะคะ ช่วยเติมความชุ่มชื่นทันที บำรุงผิวคล้ำและแห้งกร้าน ให้กลับมาสดใสมีชีวิตชีวารู้สึกผ่อนคลายสบายอารมณ์ค่ะ และที่พิเศษสำหรับที่ อี วี ดี Luxury Clinic จะมีนวดหน้า เก้า จุด ผ่อนคลายกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ให้ใบหน้าเปล่งปลั่ง และก็จะทำให้ใบหน้าสดใสดูมีเลือดฝาดและกระชับยิ่งขึ้นค่ะ Premium Treatment ถ้ามาเวลา สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายโมงนะคะ ก็จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจ้า